ออกรถคนเดียวไม่เร้าใจเท่าออกพร้อมเพื่อนนะคะจูงมือกันมาออกรถเป็นแก๊งได้นะทุกคนคันนี้นะคะ เรามี Swift นะ GL นะคะ ให้เลือกถึง 3 คันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสีแดง สีขาว สีน้ำเงิน ถูกใจคันไหนนะคะ จะบอกว่าจูงมือเพื่อนมาออกรถกันได้นะคะ นี่บอสเราใจดีนะคะ ใส่ นี่เลยนะคะยางใหม่ แม็กใหม่นะคะ หล่อมากนะคะ นี่จะเป็นก้านยกหยอดแดงทุกคนนะคะ ขอบ 15 คันนี้นะคะเป็น Swift GL นะคะ ราคา 389,000 บาทเท่านั้นนะ เป็นรถปี 2018 นะ คันนี้นะคะผ่อนตลอดสัญญานะคะ 7,200 นะคะ 7 ปีนะคะ อยู่ที่ 84 งวดนะ รายได้ก็ขอเป็น 13,000 ขึ้นไปนะคะ เป็นเจ้าของคันนี้ได้สบายเลย มาดูกันที่คันต่อไปนะคะ สีขาว สีขาวคันนี้นะคะ เราจะได้ปี 2019 นะคะ เป็น Swift GL ราคาพิเศษเพียง 490,000 409,000 เท่านั้นค่ะ ขออภัยนะ 409 409,000 เท่านั้นนะคะ คันนี้นะคะผ่อนตลอดสัญญาอยู่ที่ 7,500 84 งวดนะคะ สูงสุดถึง 7 ปีนะคะ ใครอยากได้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นะคะ ก็สามารถจัดได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่ทราบว่าตัวเองโห เครดิตผ่อนดีผ่อนตรง ไม่ว่าจะผ่อนบ้านตรงบัตรตรงนะคะ รถตรงทุกอย่างเกินปีนะคะ มาลุ้นกับเราได้นะสำหรับเครดิต 0% 6 เดือนนะ ก็คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ 5,200 นะคะ 0% 6 เดือนให้ไปเลยนะคะ คันนี้ก็เช่นกันนะคะ เราเปลี่ยนนะคะ ยางใหม่ แม็กใหม่ให้ทุกคนแล้วนะคะ คันนี้ขอบ 15 นะคะ แค่แม็กนี้ก็คุ้มเกินคาดแล้วนะทุกคนนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวแบบ สวยมากนะคะ ด้านในก็จะเป็นเบาะพรมนะคะ ทรงสปอร์ตแบบนี้นุ่มนั่งสบายนะคะพวงมาลัยเป็น multifunction คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ มีปุ่มปรับโหมดนะคะ รองรับ AUX FM AM ต่างๆ ได้เลยนะจ๊ะสำหรับด้านหลังนะก็นี่นะคะเราเปิดแบบนี้นะคะ ทั้ง 3 คันนะ เปิดที่เดียวกันแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังก็จะเป็นเบาะพรมนะคะสำหรับคันนี้นะ สปอยเลอร์หลังนะคะ เซ็นเซอร์หลังนะคะ2ตำแหน่งท่อคู่ให้อีกนะจ๊ะ โอเค มาดูกันคันต่อไปนะคะ คันสีเงิน คันนี้หล่อมาก นะจ๊ะ เป็น Swift GL นะ ราคาพิเศษมาก ๆ เลยนะคะ อยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะคะผ่อนตลอดสัญญา 84 งวด 7 ปีอยู่ที่ 7,300 คันนี้นะคะ รายได้ 15,000 เป็นเจ้าของคนเดียวได้เลยนะคะ เป็นรถปี 2019 นะคะ เครื่อง 1,200 นะคะ นี่เราใส่ยางใหม่ แม็กใหม่ให้แล้วนะคะ 3 แบบ 3 สไตล์นะคะ ให้ทุกคนได้เลือกกันนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้านะคะ มือจับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ ด้านในก็เป็นเบาะพรมนะคะ ทั้งคันเลย นุ่มสบายแบบนี้นะคะพวงมาลัย multifunction แล้วก็เกียร์ออโต้นะคะ กลิ่นใหม่สะอาดหอมมาก ๆ เลย คันนี้นะ มาดูกันที่ที่นั่งแถวหลังกันบ้างนะคะ ก็จะนั่งกันได้หลายท่านนะ นี่นะคะมีพรมยางนะคะ ด้านล่างนะคะทำความสะอาดง่ายนะยกพรมออกไปทำความสะอาดได้เลยนะคะ นี่นะคะ ด้านหลังก็สีก็จะสวยฉ่ำทุกจุดแบบนี้ทุกคนนะคะ เปิดง่ายๆแบบนี้นะ แตะปุ่มยางนะคะ แตะปุ่มยางตรงนี้นะคะ เปิดขึ้นมานะคะ ก็จะมีช่องสัมภาระนะคะ ที่มีไฟแบบนี้นะคะ มีตัวเกี่ยวแขวนของให้นะคะ ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์ SOS ต่างๆ อย่างอะไรอยู่ด้านล่างนะคะ นี่คือจะเป็นม่านบังตานะคะ ม่านบังตาให้นะคะ หรือว่าจะวางของด้านบนนะคะ ด้านบนตรงนี้ก็ได้นะคะ ของไม่หนักจนเกินไปนะ แล้วก็นี่เรามาดูกันนะคะ ทุกคันจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ รถไม่เคยชนหนักเปลี่ยนเครื่องจมน้ำนะคะ ไม่เคยตีลังกาที่ไหนมา แล้วก็เดิมทุกจุดนะคะ เดี๋ยวเรามาหาวิธีเปิดกันที่ เดี๋ยวพี่พลอยจะพับให้ดูนะ ถ้าเราไม่มีผู้โดยสารนะคะ แล้วเราอยากจะแบบใช้พื้นที่ที่มันกว้างขึ้น เราพับลงมาได้นะ พับได้นะคะ จะมีผู้โดยสารนั่ง หรือว่าจะใช้พื้นที่เพิ่มตรงนั้นนะคะ ก็สามารถพับเบาะแยกได้นะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ใช้ได้ทั้งสองแบบนะ ก็เป็น Swift นะคะ อีกทั้ง 3 คันนะ ปี 18 และปี 19 ใครกำลังมองหารถนะคะ รีบนะคะ รีบจองเลยนะ 3 คันนี้ยังรออยู่นะคะ จูงมือเพื่อนมาออกรถพร้อมกันได้นะ เรามีบริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ส่งรถฟรีถึงบ้านนะคะ ทุกอย่างจบเพียง 999 บาทนะคะ ทุกคันฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการค่าจัดค่าโอนภาษีพรบให้ครบหมดแล้วนะคะ รถเราไม่ฉ่ำไม่ให้ออกจากร้านแน่นอนนะคะ พร้อมแล้วสามารถจองออนไลน์ได้นะคะมูลค่า 1,000 บาทนะ ใช้เป็นเงินออกรถ 999 บาท แล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้พลอยด้วยนะคะ เดี๋ยวเรา จะมาเอารถนะคะดีๆ มาให้ดูกันอีกแน่นอนค่ะ ดูแลสุขภาพด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ